ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว ทั้งหมดตรง ขอเชิญท่านนทีมนตรี
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายนทีมนตรีวัฒน์ ต่างมีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดีเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ประการ ด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะ ทรงดำรงพระองค์ และความวัฒนาสถาพรของประเทศ พระบรมราชาประพฤติปฏิบัติตาม ให้เกิดผลสำฤทธิ์ เพื่อสนองพระคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ด้วยสิริสวัสดิพิพัฒนมงคล ข้าพเจ้า ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต นำบรรดาข้า
มีความซื่อสัตย์สุจริต
เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท
เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท
มุ่งมั่น
แก้ไขปัญหา
ของประเทศชาติและประชาชน
ของประเทศชาติ
ชีวิต
และดำเนินชีวิต
โดยยึดหลักในหลักธรรม
โดยยึดมั่นในหลักธรรม ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งหมดตรง ครับสำหรับนะครับขอบคุณสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดชัยนาทครับโดยท่านอริศนาคำคดีและข้าราชการเจ้าหน้าที่นะครับ ขอบคุณสำนักคุณสำนักงานเทศบาลเมืองชัยนาทนะครับได้สนับสนุนการจัดสถานที่นะครับบริเวณเชิงหินนั่น